จะไม่ใช่นาฬิกาที่เดินออกไปแล้วเห็นคนใส่ทุกวันเขาไม่ได้เก็บตัวกระแสเลย โคตรชอบให้หาไงก็หาไม่เจอก็เหมาะแล้วที่ไปอยู่กับเขานะครับ taste โคตรดี กุนี้เนี่ยคล้ายๆกับคนคนหนึ่ง สวัสดีครับ ผมวัดครับ วันนี้เรากลับมาทำคลิปแล้วครับ หลังจากพักไปนาน คนก็ทัก DM มาถามก็โอเค กลับมาทำก็ได้ แต่วันนี้เรากลับมาแบบยิ่งใหญ่ครับ เดี๋ยวนี้เรามีbackdrop แล้วนะครับ ช่วงนี้ผมก็อิน Piaget อยู่นะฮะ แล้วถ้าเราจะมาเปิดกุดาราสักคนหนึ่งเนี่ย ก็คงจะพลาดคนนี้ไม่ได้นะ คุณอาโปนะฮะ ล่าสุดเขาก็เป็น brand am ของ Piaget ด้วย แล้วก็ไปออกงานใส่พวก high jewelry สวยสวยมาก วันนี้เราจะมาเปิดกุเขากันครับว่าตัวที่เขาใส่ออกงานใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเตรียมไว้พอหอมปากหอมคอเนาะวันนี้ที่เลือกมาเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 5-6 เรือนนะครับก็เป็นตัวที่เลือกมาแล้ว คิดว่าน่าจะชูโรง Piaget ได้สมบูรณ์ แล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ในกุของเขาแน่นอนนะครับสำหรับแบรนด์ Piaget นะครับตัวชูโรงเขาส่วนมากจะมีอยู่ 2 ตัวเนาะปัจจุบันก็จะมีเป็นลายโปโลกับลายอัลติพลาโนโปโลเนี่ยมันก็จะเป็นรูปทรงสปอร์ตที่คล้ายๆกับ Patek Aquanaut ส่วนอัลติพลาโนถ้าคนตามเรื่องนาฬิกาบางเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวนี้มีชื่อติดเกือบทุกปีนะครับมาถึงตัวแรก Piaget Polo Skeleton มาในเรือน Rose Gold สีน้ำเงิน หลังบ้านก็แจ้งมานะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นลูกรักของอาโปก็ได้นะครับ เพราะว่าเห็นใส่บ่อย ก็มันใส่ง่ายจริงๆนะมันใส่หนังเรือนทองสวยอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง automatic โชว์ลวดลายโชว์กลไกเครื่อง ตัวนี้ที่อาโปใส่เนี่ยที่ผมเห็นจะเป็นสายหนังสีน้ำเงินนะครับ จริงๆมันมีสายทองด้วย แต่ว่าถ้าจะเอาแบบแฟชั่นอ่ะผมว่าใส่อย่างนี้สวยกว่า ดูไม่ค่อยป่าเท่าไหร่ดูเป็นวัยรุ่นดูสปอร์ตดีนะครับสำหรับนาฬิกา skeleton เนี่ยผมบอกเลยว่าความแพงเขาเนี่ยอยู่ตรงที่เขาต้องวางเครื่องให้สวยงามนะครับแล้วก็ต้อง balance ด้วยฟังก์ชัน คือถ้ามันวางสวยอย่างเดียว แต่นาฬิกาไม่ทำงานฟังก์ชันมันก็ใช้ไม่ได้ ตัวนี้มันก็เลยต้องหาจุด balance ให้ดี ซึ่งก็ออกมาเป็นเรือนนี้ ค่า R&D ก็สูงมหาศาล แล้วก็มากับราคาป้ายอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านบาทนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็น Altiplano Origin นะครับ ต้องบอกว่าโดดเด่นเรื่องความบางมากๆ จะเป็นนาฬิกา rose gold เรือน 40 มิลนะครับ ขอบเพชร ซึ่งเพชร Piaget เนี่ยผมบอกเลยว่าสู้แบรนด์อื่นได้สบายๆนะครับ เพชรคัดมาดีมาก การฝังดีหนามเตยเนียบ ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันก็จะเป็นฟังก์ชัน basic นะครับ จะเป็น 2 เข็มครึ่งนะครับ บอกชั่วโมง บอกนาที แล้วก็เข็มวิธรรมดา แล้วก็บอกวันที่นะครับ มากับเครื่อง ultra thin ตามสไตล์ Altiplano นะครับ แล้ว Piaget เนี่ยเรือนนี้มันมากับขอบเพชร ซึ่งความโดดเด่นที่สุดของ Piaget 2อย่างก็คือเรื่องของจิวเวลรี่ การขัดแต่งให้สวยงาม การเลือกอัญมณีที่สวยงามนะครับ กับความบาง ซึ่งตัวนี้มีครบทั้ง 2 อย่าง ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ประมาณ1,300,000 กว่าบาท จะบอกว่าในตลาดมือสองอ่ะมันหายากมาก ปีนึงอาจจะหลุดมาแค่เรือนเดียวหรือ 2 เรือนเท่านั้นเองนะครับในประเทศไทย คนที่เขามีของจริงๆเขาก็ไม่ค่อยปล่อยด้วยนะฮะ ต่อมาเราเป็นวินเทจกันบ้างครับ ตัวที่3เนี่ยอันนี้ผมจะบอกว่าโคตรชอบ ส่วนตัวชอบมาก คือจริงๆสายแบบนี้สมัยนี้เขาไม่ค่อยทำกันแล้วครับ สายแบบนี้เขาจะเรียกทองตอก ซึ่งมันจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวเรือนทั้งหมดเลยตั้งแต่หัวจรดสายเลยนะครับ ทองตอกของ Piaget เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์การทำทองอยู่ที่ลายของสายนะครับ แล้วตัวนี้หัวจะเป็นฝังเพชรด้วย ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่มาก พูดถึงหน้าปัดกันหน่อย หน้าปัดตัวนี้ตามข้อมูลที่หามาเนาะ มันจะเป็นหน้าปัดโอปอ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงหน้าปัดเพราะว่าให้หาไงก็หาไม่เจอตัวหนึ่งผมไปฮ่องกงบ่อยๆผมก็ไม่เจอหน้านี้นะปกติแล้วเนี่ยถ้าหน้าปัดธรรมดาแบบสีดำสีขาวสีทองมันจะอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทแต่พอเป็นหน้านี้เนี่ยราคาขึ้นอยู่กับความพอใจเลยอาจจะขึ้นไป 400,000 อาจจะขึ้นไป 500,000 อันนี้แล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อต่อเลยเพราะว่าหายากมากแล้วก็สวยมากด้วยก็เหมาะแล้วที่ไปอยู่กับเขานะครับสำหรับเรือนที่ 4 นะครับก็ยังอยู่ในกลุ่มวินเทจเหมือนเดิมแต่นี้จะเป็นวินเทจ Altiplano ครับเป็น ultra thin ด้วยก็คือบางเป็นพิเศษมาในรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ultra thin ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยจริงๆมันมีน้อยมากนะครับถ้าเราพูดถึงทรงอย่างเงี้ยก็จะนึกถึงวินเทจ Piaget กับ Bulgari แล้วก็พวก Patek AP วินเทจต่างๆที่อาจจะเลิกทำไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหายากตัวหนึ่งยิ่งมากับวัสดุที่เป็นหินสีต่างๆเนี่ยพวกนี้หายากมากๆซึ่งราคาก็ประเมินได้ยากนะครับเครื่อง ultra thin ส่วนมากจะทำเป็นไขลานกันเกือบหมดยกเว้นที่ทำเป็น auto ราคาก็จะสูงมากๆซึ่งในยุควินเทจเขาไม่ค่อยนิยมทำกันเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นไขลานกันหมดนะครับตัวนี้ส่วนตัวผมถือว่า taste โคตรดีถ้าเจอลูกค้าใส่แบบนี้มาที่ร้านก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับเชิญนั่งตรงนี้ได้เลยนะฮะ อีก 2 เรือนที่ผมแถมให้แล้วกัน จะไม่ใช่นาฬิกาที่เดินออกไปแล้วเห็นคนใส่ทุกวันอันนี้เห็นเขาใส่ไปงานแล้วก็กระแสค่อนข้างดี อันแรกจะเป็น Polo Emperador นะครับเป็น Skeleton Tourbillon ตัวนี้เนี่ยจะถือว่าจัดอยู่ใน line high jewelry เพราะว่าตัวเพชรมันแพงกว่าตัวนาฬิกาไปแล้วอะพูดถึง exterior ของมันก่อนหรือภายนอกเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเคส white gold ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงขาตรง body จะฝังเป็นเพชรขาวเม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่าทั้งเรือนตัวนี้คือสวยมากพอมาถึงขอบมาในธีมสีเขียวก็แน่นอนว่าใช้มรกตทั้งขอบเลยนะครับการคัดเพชรของพวกนี้ก็คือขนาดจะต้องพอดีกับบริเวณที่เอาไปวางไว้นะครับแล้วก็หนามเตยต้องรับกับเพชรเป็นอย่างดีนะส่วนของ interior นะครับหรือภายในมองเข้าไปแว็บแรกเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเครื่อง skeleton แน่นอนก็คือเราสามารถมองทะลุตัวนาฬิกาได้ แต่เครื่องตัวนี้มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันเป็น tourbillon นะครับระบบ tourbillon เขาจะเล่าลือกันว่ามันเป็นกลไกที่เดินตรงที่สุดเพราะว่าเวลาเราพลิกข้อมืออย่างเงี้ยครับนาฬิกามันเดินเท่ากันไม่ทุกองศาแต่ tourbillon เนี่ยสามารถเดินเท่ากันหมดเลยนะครับทั้งแกน x y และ z นะฮะตัวเครื่องก็ทำมาจากทองคำขาวหมดเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรทุกที่ที่เรามองเห็นได้เลยนะฮะตัวไฮไลท์นะครับก็จะอยู่ที่ตัวโรเตอร์เลย ตัวโรเตอร์คือตัวที่หมุนเก็บพลังงานในระบบ automatic ซึ่งตัวโรเตอร์เนี่ยเขาก็จะประดับด้วยมรกตทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบ micro rotor ด้วย ก็จัดว่าว้าวมากนะครับสำหรับเรือนนี้โดยค่าตัวที่สูงถึงประมาณ 50 ล้านนะครับ เรือนต่อมานี่ก็เรือนสุดท้ายของคลิปละกัน อันนี้ก็จะเป็นออร่านะครับ Aura High Jewelry ซึ่งเรือนนี้จะมีความเป็น High Jewelry ที่สูงมากๆสูงกว่าเรือนที่แล้วอีก เพราะว่าเรือนที่แล้วเนี่ยเรายังเห็นกลไกเป็น tourbillon เป็น skeleton เทคโนโลยีที่ล้ำๆของนาฬิกานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแค่เครื่อง ultra thin ธรรมดา แต่ตัว body เขาเนี่ยโหดมากโหดมาก มันจะคล้ายๆกับตัว Billionaire ของ Jacob & Co นะครับ ก็คือทั้งเรือนเนี่ยจะเป็นเพชรหมดเลย เพชร baguette 200-300 เม็ดเลยนะครับ ส่วนตัวหน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัดขนาดประมาณ 35 มิลนะครับ จะเป็น ruby ทั้งหมดเลยนี่คือขาวตัดกับแดงสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะชูโรงความโดดเด่นของ Piaget ทั้ง 2 อย่างนะครับ ก็คือเรื่องของจิวเวลรี่ที่งดงาม แล้วก็กลไกที่บางเฉียบ ก็ประมาณนี้ครับหอมปากหอมคอสำหรับกุของ อาโป นะครับ brand ambassador คนล่าสุดของ Piaget เรายกมาแค่ Piaget นะ จริงๆเขามีอย่างอื่นอีกนะครับ ถ้าให้ผมเลือกตัวหนึ่งเนี่ยกุนี้ผมก็คงเลือกเป็น โปโล skeleton นะครับตัว rose gold ถ้าถามว่าทำไมก็เราสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วไง เราก็ต้องชอบอะไรประมาณนี้นะฮะกุนี้เนี่ยคล้ายๆกับคนคนหนึ่งที่เราเคยรีวิวไว้นะครับคุณหมายภาคภูมิ เพราะว่าตัววินเทจเขาไม่ได้เก็บตัวกระแสเลยนะครับเขาเก็บตัวที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ก็จัดว่าหน้าตาของนาฬิกาเขาเนี่ยเกินกว่ามูลค่าของตลาดมือสองไปอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากซื้ออยากขายนาฬิกาก็ติดต่อเรามาได้นะครับเดี๋ยวนี้เราไม่ได้แค่ซื้อขายนาฬิกานะครับเราทำร้านติดฟิล์มด้วยนะครับชื่อ Radiant Film เดี๋ยวผมขึ้น contact ไว้ให้ผมทำเองนะครับเป็นพ่อค้าดูแลลูกค้าโดยตรงนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ ดารานี่เขาแชร์กุนาฬิกาด้วยกันไปแล้วเนี่ย